ก็อันดับแรกก็คือสำคัญที่สุดคือความร่วมมือร่วมใจและแรงใจ และที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอบคุณท่านประธานสโมสรทุกสโมสรที่ส่งนักเตะและร่วมมือเยี่ยมอย่างดีเช่น ยกตัวอย่างเช่นประธานสโมสรแบล็คเพิร์ลธรรมศาสตร์เตเลียน บี ทู เอส นะฮะบูเอส ชลบุรีครับทำทางนั้น ดังนั้นจึงปลูกฝังให้นักเตะทุกคนเนี่ยเป็นซึ่งเป็นของคนไทยทั้งชาตินะเล่นเพื่อคนพี่น้องคนไทยทั้งชาติ ให้สู้ด้วยจิตวิญญาณ นะสู้ด้วยเพื่อคนไทยแล้วก็เล่นด้วยจิตวิญญาณและหัวใจแล้วก็มีมารยาท สำคัญที่สุดหมายวัฒนธรรมไทย โดยการ ขอโทษและไหว้มีมารยาทนะครับและอดทนอดกลั้นนะแต่สิ่งยั่วยุนะครับ แล้วก็ในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยแต่ละแมตช์เนี่ยก็มีการอัดฉีดอยู่แล้วนะครับการันตีเลยชนะนะแมตช์แรกเนี่ยเจอกับเมียนมาเนี่ย การันตีเลยจากต่ำแสนห้า นะครับชนะนะฮะถ้าชนะนะฮะ แล้วก็แมตช์ที่สองก็แสนห้าการันตีอาจจะถึงสองแสนนะครับแต่แมตช์รอบรองชนะเลิศกับชิงชนะเลิศเนี่ยมีมากกว่านั้นการันตีสองแสนนะครับเราจะให้แต่อยากจะให้นักเตะเล่นด้วยจิตวิญญาณความเป็นเรื่องความเป็นไทยที่เข้มข้นสู้เพื่อพี่น้องคนไทยทั้งชาติที่เขารออยู่เพราะฟุตซอลทีมชาติไทยไม่ใช่เป็นของไทยเป็นของคนไทยทั้งชาติเป็นของคนทั้งชาติที่ต้องร่วมเชียร์แต่ภายใต้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและท่านนาฬิกามาดูแลด้านนี้ด้วยขอบคุณครับ